สวัสดีเพื่อนๆชาว Morning Moon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ วันนี้นะครับกิจกรรมแจกฟรีเพียงแค่ ep.4 ก็กลับมาแล้วนะครับ เปิดให้เพื่อนๆนะครับ ทุกคนได้เข้ามาทายผลสลากกินแบ่งนะครับ เลขท้าย 2 ตัว ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ยังไม่มีใครทายถูกนะครับ เป็นงวดที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะ ในงวดนี้นะครับคริปโตบอยก็นะครับ ได้จัดเตรียมของรางวัลนะครับ มาให้กับเพื่อนๆที่ทายถูกในงวดนี้นะครับ โดยของรางวัลในงวดนี้นะครับ ก็เร้าใจเพื่อนๆทุกคนแน่นอนนะครับ โดยคริปโตบอยจะแจกนี่เลยครับ กล่องใหม่นะครับ เป็นกล่องเกมชาร์ดบ็อกนะครับ ที่คริปโตบอยนะครับได้ไลฟ์สดไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ หาเจอมา 2 กล่องนะครับ ก็แจกให้เพื่อนๆไปเลยนะครับ เพื่อนๆที่ทายถูกนะครับ ก็เอาไปเลยนะครับ 2 กล่องนี้นะครับ โดยกติกาก็เหมือนเดิมนะครับ เพียงเพื่อนๆนะครับทายเลขท้าย 2 ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับ ทายเข้ามานะครับ แล้วก็สแลชด้วยคำว่ากล่องส้มนะครับ กติกาก็เหมือนเดิมนะครับ ทายได้แค่1คนต่อ 1 ครั้งนะครับ และถ้าหากมีเพื่อนๆทายถูกเข้ามามากกว่า 1 คนนะครับ เดี๋ยวคริปโตบอยจะทำการไลฟ์สดสุ่มผู้ถูกรางวัลเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับ เปิดให้ทายตั้งแต่วันนี้นะครับถึงตอนเที่ยงนะครับของวันที่ 1 มีนาคมนะครับ ก็ถ้าเลยเที่ยงไปแล้วก็หมดสิทธิ์นะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเห็นเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ สามารถเข้ามาทายกันได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ติดตามช่องคริปโตบอยแล้วก็ตาม หรือว่ายังไม่ได้ติดตามช่องนะครับ ก็เข้ามาร่วมสนุกร่วมมาทายลุ้นผลรางวัลกันได้เลยนะครับ และกิจกรรมร่วมสนุกดีๆอย่างนี้นะครับคริปโตบอยก็จะจัดมาให้เพื่อนๆได้ทายผลกันทุกงวดนะครับ ของรางวัลก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาร่วมสนุกร่วมเล่นกันเยอะๆนะครับ แล้วก็รายการใหม่ของคริปโตบอยนะครับ เป็นรายการไลฟ์สดนะครับ ก็สายฟรีขี้เหงานะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นไลฟ์ก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาแชร์ข้อมูลเกม Morning Moon Village กันได้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคริปโตบอยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ